สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับผู้รักประชาธิปไตยและต่อต้านกับอำนาจเผด็จการทุกคนก็คงจะรู้จักคุณดาตอร์ปิโดหรือว่าคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลเป็นอย่างดีนะครับเธอเป็นอดีตแกนนำคนสำคัญนะครับของกลุ่มสภาประชาชนและแนวร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการหรือว่านปก.นะครับที่ลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจเผด็จการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 นะครับเธอเป็นดาวเด่นของการไฮปาร์คบนเวทีที่มีลีลาการพูดที่ดูเดือดตรงไปตรงมาจนทำให้ได้รับฉายาว่าเป็นดาตอร์ปิโดนะครับและต่อมาคุณดาตอร์ปิโดนั้นก็ถูกกล่าวหาขณะที่ขึ้นปราศัยที่เวทีท้องสนามหลวงนะครับว่าใช้ถ้อยคำที่มีเนื้อหาหมิ่นประมาทต่อพระมหากษัตริย์และราชวงศ์ซึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับและหลังจากที่มีการต่อสู้กันในหลายศาลทีเดียวสุดท้ายศาลก็ได้มีคำพิพากษาจำคุกเธอ 15 ปีนะครับเธอเป็นนักโทษทางการเมืองคนแรกๆก็ว่าได้นะครับที่ถูกคุมขังตามความผิด มาตรา 112 นะครับแม้ว่าทนายและนักวิชาการหลายคนนั้นพยายามที่จะให้มีการประกันตัวเธอออกมาแต่ก็ไร้ผลนะครับ และเมื่อตอนเช้าของวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคุณดาตอร์ปิโดหรือว่าคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลก็ได้รับการอภัยโทษปล่อยตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อสู้กับความอยุติธรรมเรียกร้องสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคความเท่าเทียมนะครับแต่สุดท้ายชีวิตและความคิดของเธอนั้นถูกแช่แข็งไว้ในคุกเป็นเวลาถึง 8 ปีเต็ม โลกใหม่ของดารณีชาญเชิงศิลปกุลนับจากนี้จะเป็นอย่างไรเราจะไปพูดคุยกับเธอครับคุณดาตอร์ปิโดหรือว่าคุณดารณีชาญเชิงศิลปกุลครับสวัสดีครับพี่ดาครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ให้เกียรติร่วมรายการต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับอิสรภาพมานะครับ
ขอบคุณคุณจอมมากนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น เช้า วันแรกที่อยู่ใน
อือฮึ
อิสรภาพเลยแบบเต็มๆ เพราะเมื่อวานนี้มันกว่าจะได้ออกมามันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอะค่ะ
ครับ ใช่ครับ
แต่เขาปล่อยขังคือมาเรียกชื่อในห้องตอนตี 5แล้วก็มีการผ่านการตรวจตัวหลายขั้นตอน
อืม
เพราะว่างวดนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ดาคิดไม่ถึงที่มาตรา 112 โดนปลดล็อก คือปกติอภัยโทษเนี่ย ไม่ว่าครั้งที่แล้ว
ครับ
ดาจะได้แค่คือชั้นเยี่ยมในเรือนจำจะมีการแบ่งออกเป็นชั้น ชั้นเลวชั้นกลางชั้นดีชั้นดีมากชั้นเยี่ยม
อืม ครับ
ชั้นเยี่ยมนี่ ปกติคดีทั่วไปของ ทุกครั้งที่มีอภัยเนี่ย
ครับ
ไม่ถ้าเป็นลูกใหญ่ก็คือได้1 ใน 2แต่ถ้าเป็นลูกเล็กก็คือได้1
อืม
ใน 4 แต่ดาจะต้องติดมาตรา
อือฮึ
112 ครั้งที่แล้วดาดึงได้1
อือฮึ
ใน 5 แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
อืม
ที่เขาเซอร์ไพรส์กันว่าได้1 ใน 2แต่เผอิญว่าดาตัดมา15
ครับ
ปีเนี่ย ของดาเนี่ยอยู่มาแล้ว8 ปีครบไปเมื่อวันที่22กรกฎาคมที่ผ่านมา
อือฮึ ครับอืม
แล้วดาก็เลยได้จากอภัยลูกที่แล้วอีก3 ปี
ครับอือฮึ
จากที่ได้ 1 ใน 5ใช่ไหมคะรวมเป็น 11 ปีฉะนั้นดาได้เหลือโทษอีก4
อืม อือฮึ
ปีดาก็คิดว่าครั้งนี้ดาได้1
อือฮึ
ใน 3แน่นอน
อืม
1 ใน 3ของ12 ปีคือหน้าบัตรหักแล้วจาก 3 ปีครั้งที่แล้วก็เหลือ12พอ 12ปุ๊บเนี่ยดาก็นึกว่าดาเนี่ย
อืม ครับ
เหลือ4 ปีคงจะได้แค่ 1 ใน
อือฮึ
3แต่ปรากฏพอพลิกล็อกได้1 ใน 2 คือผ่าครึ่งในคุกเขาจะเรียกว่าผ่าครึ่งใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เท่ากับว่าดาได้มา7 ปีครึ่ง
อืม
ดาก็เลยเท่ากับเกิน4 ปีดามา3 ปีครึ่ง
ครับ
แล้วดาได้วันลดโทษอีก4 เดือน วันลดโทษคือหมายความว่า
อืม
เขาจะนับตั้งแต่วันที่เราสอบผ่านชั้นอย่างชั้นดีจะได้เดือนหนึ่งลดไป3
ครับ
วัน
อือฮึ
ดีมากจะได้ลดไป4 วันแต่ดาได้ชั้นเยี่ยมก็คือลดไปเดือนละ5
อือฮึ อืม
วัน
อือฮึ
ฉะนั้นดาจะได้วันลดโทษอีก4 เดือน
ครับครับ
แล้วก็ตะกี้ที่บอกว่าเกินมา3 ปีครึ่งก็เคยเลยรวมแล้วก็เป็น3 ปี 10 เดือนเพราะฉะนั้นดาได้ไฟแรกเพราะว่าถือว่าดาอยู่เกิน
อืม อือฮึ ครับ
แต่คนอื่นเขาจะหักโทษแล้วพอดี
อืมอืมครับครับอาดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเยอะนะฮะเมื่อก่อนก่อน8 ปีที่แล้วดูจะอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ตอนนี้ดูผอมลงไปเยอะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ
8 ปีลดไป20 โล
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ
แต่ก็ดีนะคะอยู่ข้างนอกนี่เขาลดโลละ10,000 บาทดาไม่ต้องเสีย 10,000 บาท
<laughs> ครับอืมครับ
อาการป่วยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าพังผืดมายึดฟันตรงกรามเราใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เลยทำให้อ้าปากได้น้อยแล้วก็ทานอาหารได้น้อยลง
อืม ครับ
แล้วประกอบกับ ดาอาหารมันก็ให้เราเลือกได้น้อย
อืม
แล้วเมื่อก่อนดาติดเป๊ปซี่นะคะวันละขวด 10 ขวด
อ๋อ ครับว้าว
พอเข้าไปแล้วมันไม่มีให้ทานก็เลยได้ลด
อืม อืม
ก็ดีอย่าง
โดยรวมสุขภาพเป็นยังไงครับทั้ง เหมือนขณะที่อยู่ในคุกแล้วก็เมื่อแล้วก็ออกมาแล้วเนี่ยสุขภาพมีปัญหาอะไรไหมครับ
มีค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือเราเข้าไปเนี่ยช่วงนั้นคือมันจะ
อือฮึ
ซุดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าก็โอเคอะนะ
ครับ
คือว่าก็ยังไปได้อยู่
อือฮึ
คือหมายความว่า
อืม
ยั
ครับ
งคือสามารถที่ยัง พอที่จะทำงานได้แต่ว่ามันอาจจะมีอาการปวดศีรษะมากขึ้นเพราะว่าพังผืดมันก็คือมันยึดอยู่ตรงข้างในด้วยคือลามไป
อืม อือฮึ อืม ครับครับ ครับครับแต่ว่าก็ไม่ซีเรียสมากใช่ไหมครับว่าไปแล้วโดยรวมก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับครับก้าวแรกที่ออกมารู้สึกอย่างไรครับอิสรภาพที่ได้รับตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แล้วก็อนาคต อิสรภาพของความเป็นมนุษย์ที่ได้มากลับคืนมาเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะในสังคมไทยนี้ตอนนี้เนี่ยไม่มีคนไทยคนไหนได้อิสรภาพเต็มร้อยอยู่แล้วนะแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ดีกว่าอยู่ในคุกแน่ๆเนี่ย อิสรภาพที่ได้มาเนี่ยจะหนึ่งรู้สึกอย่างไรนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะก็
จะใช้มันอย่างไรนับจากนี้ไปครับ
ก็คือรู้สึกว่าก็ดีใจ
อือฮึ
แต่ แม้จะดีใจไม่มากเพราะว่าการที่เราอยู่ในนั้นนานมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็อยู่ตัว
อืม อืมครับ
คืออยู่ตัวรับได้กับสภาพพอออกมาก็ดีใจว่าเราจะได้ทำงานหลายๆอย่างที่เราตั้งใจเราสามารถที่จะไปไหนก็ได้แต่อยู่ในนั้นน่ะแม้เราจะเดินออกจากหน่วยงานก็ไม่ได้
อือฮึ อืม ครับ
มันก็คือเลยต่างกันตรงนี้
อือฮึ อืมอืม
แล้วก็ได้มาพบเพื่อนฝูงก็ดีใจ
ครับใช่ครับอืม
แล้วเราจะใช้อิสรภาพตรงนี้อย่างระมัดระวังมากขึ้น
อืม
คือเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดว่าในชีวิตเราจะต้องสูญเสียอิสรภาพ
ใช่ครับ
แต่เมื่อเราได้รับบทเรียนนั้นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราต้องก้าวย่างด้วยความรอบคอบระมัดระวัง
อืม
ใจเย็นขึ้นอดทนมากขึ้น
อืม ครับ ครับอืมครับ
ค่ะ
สองวันวันสองวันหลังจากที่ก้าวมาสู่โลกภายนอกเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรของสังคมไทยไหมครับเมื่อเทียบกับ8ปีที่แล้ว
คือบางอย่างก็พูดถึงตัววัตถุอาคารบ้านเรือนมันก็ทรุดโทรม
อืม
แต่ว่าต้อง
อืม
แต่ด้านเรื่องไอ้รถไฟฟ้าอะไรพอดีว่าดายังไม่ได้ไปหลายพื้นที่ดาก็เลยไม่ได้เห็นตรงนั้น
<chuckles> ครับ อืม อืม
แต่ว่าในสภาพโดยรวมๆที่จากเมื่อวานที่ดาลองนั่งรถดู มันก็8 ปีก็ถือว่าไม่ได้เปลี่ยนไปมาก
อืมครับ
มากกับสภาพ บ้านเมือง
อืมครับ
ถ้าพูดถึงตัว
ครับ
รามบ้านช่อง
อืม
แล้วก็ตอนที่เดินห้างก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจตกใจ
อ๋อไปเดินห้างมาแล้วใช่ไหมครับ
ว่าทำไม ใช่ค่ะเพราะต้องไปซื้อของนู่นนี่เพราะอยู่ในเรือนจำเราได้รับข้อจำกัดในเรื่องอาหารเอ่ยของใช้อะไรต่างๆแล้วเราเริ่มต้นชีวิตใหม่
โอเค อืม ใช่ฮะ ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
ไปเดินแล้วเป็นไงครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า มันแปลกใจว่าเอ๊ะวันนี้วันเสาร์วันหยุดหรือว่าวันธรรมดา
<chuckles> คือวันเวลาเราไม่ทราบใช่ไหม
มันเงียบมาก คือเราเงียบมันคือสภาพห้างมันทำไมเงียบอย่างนี้
อ๋ออ๋อครับ
สมัยก่อนดามาเดินวันธรรมดากับวันเสาร์อาทิตย์มันจะต่างกันมากวันเสาร์อาทิตย์เข็นรถที่เราซื้อเนี่ยไปทางไหนก็จะชนกันคนก็จะเยอะเอ๊ะแต่เมื่อวานที่เราซื้อมันวันธรรมดาเหรือเนี่ยทำไมคนเงียบจัง
อืมครับ อ๋อเมื่อวานคือวันอะไรฮะ
วันเสาร์อะค่ะ
วันเสาร์อ๋อวันหยุดปกติแล้ววันหยุดควรจะมีคนหนาแน่นใช่ไหมฮะในห้าง
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืมอืมอืม
ดาเคยมาเดินห้างนี้เป็นเวลาหลายปี
อ่า ใช่ครับ อืม
ทำไมมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
คือเงียบมากคนน้อยลงเยอะครับคือในลักษณะของกายภาพอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่ดาอาจจะเริ่มทราบบ้างแล้วแต่อาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดก็คือเรื่องของสภาพความคิดหรือความรู้สึกของคนในสังคมไทยในระยะ8ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเยอะมากมีความขัดแย้งกันรุนแรงมากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่จะเรียกว่า
ใช่
ย้อนยุคเข้าไปเมื่อ5-60ปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งคือสักวันเดี๋ยว พี่ดาเองอาจจะเริ่มเข้าใจและก็คงเริ่มทราบนะฮะว่าสภาพสังคมไทยโดยเฉพาะในเรื่องของทางการเมืองนี่มันเปลี่ยนไปค่อนข้างมากแต่อย่างไรก็ตามประเด็นนี้เขาคงต้องไว้คุยกันในโอกาสต่อไปแต่ว่า ในการเป็นนักโทษ112คนแรกๆเนี่ยนะฮะในยุคสมัยนี้เนี่ย การปฏิบัติตัวหรือการได้รับการปฏิบัติจากทั้ง ผู้คุมและก็เพื่อนนักโทษในเรือนจำนี่มันโหดไหมฮะกับการเป็น นักโทษ112คนแรกๆเมื่อเข้าไปอยู่ในคุกเป็นยังไงฮะสภาพตอนอยู่ในคุกช่วงแรกๆครับ
วันแรกที่เข้าไปใช่ไหมคะห้องนั้นนอนได้70คือบรรดาไปถึงเนี่ยคือ4 ทุ่มแล้ว
อืม
เข้าห้องไปในเรือนจำห้องคือห้องนอนเลยเนี่ย77คนคือนอนนอนไม่ได้ต้องนั่ง
อืม อืมอืมนั่งทั้งคืนเลยเหรอฮะทั้งวันทั้งคืน
นั่งอย่างเดียว ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ใช่
อ่า
ณวันปัจจุบัน
หมายถึง70 คนนั่นคือผู้หญิงทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ห้องนั้น 77
77นะฮะ
77นะคะ
ทุกทุกคดีอย่างนั้นเหรอฮะ
ซึ่งห้องแบบนี้โดยปก ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งห้องแบบนี้โดยปกติแล้วน่ะ พอดาอยู่มาปีที่2ดาถึงได้รู้ว่ามันหยุด ควรจะบรรจุแค่58แต่ถ้าตามเขาเรียกว่าแผนผังหน้าห้องที่เขาว่าทำไว้สำหรับ
อืม
ให้มีการมาตรวจสอบอ่ะจะประมาณ30ถึง33คน
อืม ครับ
อันนั้นนะคะคือตัวเลขที่เขาเขียนไว้ตรงแผนผังหน้าห้องว่าขนาดพื้นที่กว้างคูณยาวอย่างเงี้ยจะต้องนอนได้ 30ถึง33แต่วันที่ดาไปถึงมัน77แต่ณวันที่ดาออกมาเนี่ยมันอยู่ตรง65ถึง67
อืม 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 ครับ อืม ทีนี้ แสดงว่า70กว่านี่ก็คืออยู่อย่างนั้น
นอนไม่ได้
เป็นปีนอนไม่ได้เป็นปีไหมครับ
ดานอนไม่ได้ อ๋อไม่ค่ะคือคืนนั้นแล้วพออีกคืนนึงดาก็เบียดลงเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วมันง่วงจัด
อ๋อ ครับอืมอืมครับ ทีนี้
คือ 45เซนต่อคนนะคะณวันที่ดาออกมาเนี่ย
ครับ อืม อืม อืมครับ
คือต้องนอนตะแคงนอนหงายตลอดไม่ได้
อ๋อครับครับ ทีนี้
มันจะบ่าชนแบบบ่า
ใช่อันนั้นก็คืออยู่ในระยะหนึ่งหลังจากนั้นแล้วฮะหมายถึงว่านี่คือลักษณะของสภาพที่อยู่ที่นี่การปฏิบัติต่อเรา
รุ่งเช้าขึ้นใช่ไหมคะ รุ่งเช้าขึ้นดาโดนจับไปนั่งกัก
เออรุ่งเช้า ไปนั่งอะไรนะฮะ
นั่งนั่งกักค่ะกักบริเวณ
นั่งกัก อ๋อ
ใช่
มันคืออะไรฮะนั่งกักบริเวณ
เป็นเวลา 3 เดือน
3เดือนเลยเหรอฮะ
นั่งกักบริเวณคือนั่ง เรานั่งคนเดียวเลยตรงที่ทำการของข้าในเรือนจำเขาเรียกว่าศาลากลาง
ครับ
นั่งอยู่ใกล้ตรงพระพุทธรูป
อืม
ก็คือห้ามอ่านนั่งคือห้ามคุยกับใครใครเดินผ่านก็ห้ามคุยกับเราเขาแค่ถามว่าพี่มานั่งทำไม จะโดนเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าอยู่ไล่ไปพี่กินข้าวยังก็จะโดนเขาไล่ไป ดาก็จะอยู่อย่างนั้น3 เดือน โดยอาศัยกัน นั่งสมาธิแล้วก็อ่านหนังสือขนมก็มากินไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับเจ้าหน้าที่มีผู้ใหญ่เดินไปเดินมาเขาก็จะว่าดา
อ๋อ โอเค อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ
ผิดกับคุณหญิงไก่ ที่นั้นมันอยู่ที่ตึกเดียวกันแต่เขานั่งคนละมุมกระดาแต่ณวันนี้คุณหญิงไก่อยู่สบายค่ะมีองครักษ์นั่งพิทักษ์2 คนแล้วก็มีขนมอะไรทานได้
อ๋อ
จะเดินไปตรงไหนก็ได้แต่ของดาไม่ได้ถ้าดาจะเดินไปทานอาหารก็คือต้องหลังศาลากลางเท่านั้นคืออาหารที่เราเสียเงินซื้อเขาเรียกว่าจดยอดแต่ถ้าดาไม่อยากจดยอด
อืม อืม
ดาก็จะต้อง นั่งตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะมียกถาดมาจากกองเลี้ยงคือโรงอาหารมาให้ แต่ดาทานของกองเลี้ยงโรงอาหารไม่ได้ดาก็เลยต้องซื้อซึ่งตอนนั้นเบิกได้วันละ200แต่ดาไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินไปซื้อเองต้องบอกเขาว่าเราจะซื้ออะไรแต่พออยู่มาสักเดือนเขาให้ไปได้แต่ก็ไปเดี่ยวไม่ได้ต้องมีคนพาไป
อืม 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 ครับ นั่นหมายถึงว่า
อาบน้ำก็ต้องมีคนพาไปไปห้องน้ำปัสสาวะก็ต้องมีคนพาไป
สาม ครับ อืม ครับก็
แล้วก็ นั่งกักบริเวณ
นั่งกักโอเคนั่งกักนี่คือเขาจะต้องใช้กับนั่งกักบริเวณนี้จะใช้กับ
คนแค่ทำผิดเท่านั้นด้วยแต่ว่าเขาบอกว่าดาเนี่ยเป็นคดีอุกฉกรรจ์
อืม
คนอื่นที่ตีกันน่ะปกติจะนั่งกักแค่เดือนเดียว แต่ก็ต้องไปกวาด
อืม
ลอกท่อบ้างทำความสะอาดขัดพื้นแต่ดาโชคดีว่าดาไม่โดนตรงนั้นเขาเรียกว่าทำสุขาภิบาล
คืออะไรครับ
แต่ดาโดนนั่งมากกว่าเขาคือ3 เดือนของเขาจะเดือนเดียว
อืม
สุขาภิบาลคือไปขัดห้องน้ำไปขัดพื้น
อืม แต่พี่ดานั่ง
ไปลอกท่อ
แต่พี่ดานั่งโดยไม่ต้องไปสุขาภิบาลใช่ไหมฮะนั่งเฉยๆอย่างเดียว
ใช่
อืม
3 เดือน
สามเดือน
ดาก็ใช้วิธีนั่งสมาธิอ่านหนังสือ
กี่ชั่วโมงฮะต่อวันกับการนั่งตรงนั้น
เชื่อ เช้ามาเนี่ยพอดาเสร็จภารกิจเขาก็จับดามานั่งตั้งแต่7
วัน
โมง 7:30
อืมฮึ
ไปจนถึง พักเที่ยงแล้วก็กินข้าวแล้วก็พอบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองก็ไปอาบน้ำ
อ๋อแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นดาก็จะไปเข้าแถว หรือว่าไปเดินที่ไหนก็ได้เพื่อรอเข้าแถวขึ้นห้องบ่าย 4 โมง แต่ขึ้นห้องแล้ว
แล้วก็หลัง ครับ
แม่ห้องก็คือหมายความว่าเหมือนหัวหน้าห้องที่เป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่ก็คือผู้ต้องขังเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ไม่ให้ใครมาคุยกับพี่ดาแล้วก็ไม่ให้ดาไปคุยกับใคร
อืม อืมครับนี่คือในระยะ3 เดือนแหละฮะ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ตอนหลังเขาเห็นดามีการร้องเรียนเขาก็เลยบอกว่าดาอยากไปนั่งตรงไหนไหมพอดีว่าดาเห็นเพื่อนที่มานั่งสวดมนต์เอ๊ะทำไมเธอมาจากตึกไหนเขาบอกมาจากอาคารเพชรตึกเพชรดาว่าดาอยากจะไปนั่งตรงนั้นพอไปนั่งเขาก็จับดาไปนั่งอยู่แถวหน้าไปใกล้เจ้าหน้าที่
อืม อืม ครับ อืม อืม
ให้เป็นที่แบบอยู่ในสายตา
อืม
แล้วเพื่อนก็ไม่มีใครกล้ามาคุยกับดาเชื่อไหมคะว่าดาเขาเรียกว่าลงกักคือหมายความว่าให้ไปนั่งรวมกับคนอื่นน่ะวันแรกดาคุยไม่เป็นเลยอ่ะ
อืม อืมเพราะว่าไม่ได้คุยกับคน
เพราะว่า 3 เดือนดาไม่ได้คุยกับใคร
อ๋ออืมครับครับ แล้ว นี่คือ ในการทำแบบนั่งกักแบบนี้เนี่ยมีพี่ดาคนเดียวเหรอฮะที่โดนใน77คนอ่ะ
ใช่77คนคือไม่มีใครทั้งแดนเลยค่ะ แดนแรกรับแบบทั้งแดนเลย
อ๋อ ก็คือมีพี่ดาคนเดียว
พันกว่าคนว่างั้นไปศาลดาก็ใช่ไปศาลนะคะถ้าใครมาคดียาที่ยา
อืม
10,000 เม็ดขึ้นไป คือ
อืม
1,000 เม็ดถึง1 เม็ดจะต้องใส่เสื้อสีน้ำตาลที่มันมีขอบตรงปลายแขนแขนสั้นนะคะว่าเป็นสีเขียวแต่ถ้าสีแดงนั่นหมายถึงว่ามากกว่า
อืม อืม
10,000 เม็ดขึ้นไปจนถึงล้านเม็ด
อืม
ดา ต้องใส่อันนั้น
อืมก็คือเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากนะฮะ
มีอยู่วันหนึ่ง อุกฉกรรจ์เพราะว่าเขาขึ้นบนกระดานเลยว่าดาน่ะดารณีชาญเชิงศิลปกุล
อืม อืม
คดีอุกฉกรรจ์
อืมครับครับทีนี้โอเคหลังจากนั้นเนี่ยคดี112อื่นๆอย่างตอนนี้หญิงไก่ก็เข้าไปนั่งแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เหมือนดาเลย
อ๋อแต่ว่านั่งกัก
เขานั่งสวนเสเฮฮามีเพื่อนมานั่งเขาไปหาเพื่อนมานั่งคือเพื่อนไม่ใช่มาคดี112นะคะ
อ๋อ อ่าฮะ
เขาจ้างเด็ก2คนเพราะเขาเข้ามาในนี้เขามีตังค์แล้วก็จ้างเด็ก2 คนมาให้คอยเป็นมานั่งคุยกับเขาไปซื้อของกับเขาไปเป็นเพื่อนเขาอาบน้ำโอ้เขา
อ๋อ เอาเข้าไปนี่เขาก็มีตังค์ไปใช้จ่ายได้ด้วยนะฮะ
VIP เลยนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ผู้ต้องขังอื่นๆก็หมั่นไส้มากว่าทำไมถึงมาแบบ VIP ได้
ลักษณะ VIP เป็นยังไงฮะ
ซื้อขนมมาเพียบเลย
อ๋อ
VIP ก็คือแทนที่คุณจะต้องไปนั่งเบียดกับเขาในหน่วยงานแรกรับแต่คุณไม่ต้องคุณได้มานั่งศาลากลางโดยมีเพื่อนนั่งคุยกับคุณโดยคุณสามารถเลือกเพื่อนที่จะนั่งกับคุณก็ได้แล้วคุณจะเดินไปตรงไหนตรงไหนก็ได้
อืม อืม อืม
ซึ่งหน่วยงานอื่น
ทำไม
ไม่ได้
ทำ ทำไมในเมื่อคดีคล้ายๆกันก็คืออาจจะเข้าข่าย112เหมือนกันเนี่ย ทำไมถึงได้รับ VIP มากกว่าคุณดาครับเขามี
ก็เนี่ยค่ะที่สิ่งที่ดา
อำนาจเขามีอิทธิพลอะไรในเรือนจำหรือเปล่า
ก็เนี่ยค่ะที่ดาแปลกใจมากว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าให้คอยดูแลเขานะหนูก็เคยถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมเขาอย่างนี้ก็เขาบอกว่าเขาจะผูกคอตายเขาทำทีว่าเขาเอาเชือกจะมาผูกคอตาย
อือฮึ อืม อ๋อ ครับ
คนก็เลยกลัวเขาเจ้าหน้าที่กลัวว่าถ้าเขาตายเนี่ยต้องโดนสอบสวน
อืม
เจ้าหน้าที่ต้องโดน
อืมครับครับแล้วตอนนี้เขาก็อยู่
คือเขาคุณหญิง คือเขาเรียกตัวเขาว่าคุณหญิงไก่ตลอดนะคะ
ตอนนี้ก็ยังเป็นคุณหญิงไก่อยู่
เขา ค่ะเขาพูดกับคนอื่นเขาจะวางก้ามเท่ากับผู้ต้องขังด้วยกันแต่กับเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะพูดจาดี
อืม อืมครับ
เขาเข้าหาเจ้าหน้าที่เก่ง
<laughs> อืมครับ
แต่ดาเป็นคนไม่พูดตอนที่ดาเข้าไป
อ่าครับครับ
เพราะว่าเข้าไปปุ๊บต้องยอมรับเลยว่า
อืม
ตอนนั้นมันมีการแบ่งเสื้อเหลืองเสื้อแดงเจ้าหน้าที่ที่นี่
ใช่ครับ
95% เสื้อเหลือง
อืมถูกกระทำที่เป็นการทำร้ายร่างกายถูกละเมิดอะไรไหมฮะในฐานะที่เป็น นักโทษ112คนแรกๆในตอนนั้น
เขาจะมองเราด้วยสายตาไม่พอใจ
อือฮึ
พวกนักโทษส่วนใหญ่ เขาก็บอกกับดาเจ้าหน้าที่ว่าที่กักดาไว้เพราะกลัวดาโดนทำร้ายร่างกาย
อ๋อคือเหตุผลนี้อืมเขาก็มีเหตุผลของเขาในการนั่งนั่งกักใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่หลังจากอย่างน้องก๊อฟอะไรเข้ามาเขาไม่ได้โดนนี่ค่ะ
อืมใช่ครับ อืมครับครับเห็นว่า มีนักโทษขาใหญ่รังแกด้วยเหรอฮะเป็นลักษณะแบบไหนครับ
พวกอันธพาล
อืม
โดยเป็นเด็ก ที่ คืออย่างบางครั้งต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่บางคนเขา ไม่ชอบดาเรื่อง สีใช่ไหมคะเพราะเขาเป็นสีที่ตรงข้ามกับดา
อืม อืม
เขาก็อย่างดาดนตรีเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเล่นไปเลยดารณีอ่ะไม่มีอะไรหรอก ทำให้นักโทษคนนั้นยิ่งฮึกเหิม ก็จะกล้าที่จะมาตีกับดา
อืม อืมโดนตีไหมครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่บางคน โดนค่ะ
เหรอฮะ
อยู่มา8 ปีโดนไป 5-6 ครั้ง
แล้วสาหัสแค่ไหนครับใครเป็นคนกระทำ
ก็คือพวกนี้เขา คือต้องยอมรับว่าเด็กที่เข้ามาในเนี้ยจริงๆมันก็ไม่ถูกต้องที่เรามาขังรวมกันไม่เฉพาะกระดากับคนอื่นก็เหมือนกันเอาพวกที่
อืม อืม ครับ
เขาเรียกว่าเกเร
อืม
มาขังกับพวกดีแล้วพวกที่เกเรนี่ส่วนมากจะเป็นเด็กรอบคือว่ามาหลายรอบแล้ว
อืม
เชื่อไหมคะบางคนมา16 17 18 19 ก็ยังมี
รอบเหรอฮะ อ๋ออายุ
ค่ะ
อ๋ออายุครับ
ไม่ค่ะ รอบใน การเข้าคุกกี่ครั้งกี่ครั้งที่นี่เขาจะเรียกว่ารอบครั้งที่หนึ่งเขาเรียกว่ารอบหนึ่งแต่ส่วนมากเด็กเขาเรียกว่าเด็กรอบเข้ามามากกว่า2
รอบอะไรฮะ อ๋อ คน คนหนึ่งมี18 19 ครั้งด้วยเหรอฮะ
ครั้งแล้ว
อ๋อมี
เด็กที่เข้ามามากกว่า2 ครั้งเขาจะเรียกว่าเด็กรอบ
อืม ทีนี้มีบางคนแบบ17 18รอบเลยเหรอครับ
ค่ะ19ก็ยังเคยมี
ความผิดเหมือนกันไหมฮะความผิดอะไรครับ
มาคดีลักทรัพย์กับคดีค้ายาค่ะ
อืมจะเป็นอะไรที่คู่กันมา
ที่ซ้ำ ของ
ซ้ำๆกันมาอ๋อ ครับ
อย่างสมมุติอย่างมรกตเนี่ยเขาจะมาคดียากับคดีลักทรัพย์
อืม
ส่วนบางคนเด็กรอบส่วนใหญ่มาคดียาค่ะที่ซ้ำซากคือยา
อืม ครับ
คนนี้อย่างนายกก็ อย่างนางกเนี่ยก็คดียาเนี่ยเด็กรอบเนี่ยพวกนี้จะเป็นยาทั้งนั้นคือ 97% นี้ที่นี่คือเด็กยา
อืม อืม อืมอืมครับ แล้วก็อัน
3% เท่านั้นที่เป็นคดีทั่วไป
อืม ครับครับโอ้มันเป็นอะไรที่ คือแล้วตอนหลังนี่ความโหดร้ายของการ เป็นนักโทษ คดี112ที่เข้าไปในคุกและถูกกระทำเนี่ยความโหดร้ายเหมือนกับที่พี่ดารับในตอนแรกไหมครับเพราะว่าตอนหลังนี่ก็
ไม่เหมือน
นักโทษคดี112นี่ก็เพิ่มขึ้นเยอะเรื่อยๆนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆ 8ปีนี่จะเรียกว่าเป็นหลายร้อยคนต่างกันยังไงครับ
ไม่เหมือน คน คือตอนสมัยบุญยืนกับคุณอ้อที่มาจากมูลนิธิบ้านเลขที่111อะค่ะที่บอกว่าไปวางระเบิดที่พรรคภูมิใจไทยอะ
อืม ครับ อืม
มี2คนนี้กับเจียมอะที่มารุ่นหลังดาวพวกเนี้ย
อืม อืม
เขาจะ ก่อนน้องก๊อฟเนี่ยเขาจะ
อืม
โดนนั่งกับ คนละจุดกระดา
อืม อ๋อครับ
ไม่ให้คุยกันนะคะ
ครับ
คนละจุดกัน
อืม
อย่างสมมุติถ้านานั่งอยู่ตรงศาลากลางเขาก็จะจับ บุญยืนไปนั่งทับทิม
อืม
จับพี่อ้อไปนั่งที่อาคารเพชร
อืม
ไม่ให้ได้คุยกัน
ไอ้สองคนที่กล่าวถึงนี่ออกมาหรือยังครับ
โอ้ยบุญยืนเข้ามาหลังดา1 ปีแต่ออกไปก่อนดาเนื่องจากเขาตัดสิน12
อ๋อ
ปีใช่ไหมคะแล้วเขารับ
ครับ
ศาลก็เลยลดให้เขาเหลือ6
อืม
ปีแล้วเขาก็ขอทำอุทธรณ์ลดถ้าคดีรับเนี่ยอุทธรณ์ลดได้
อืม อืมครับ
ก็ลดไป4 ปี
ครับ
คดีอภัยมาเขาเหลือโทษ2 ปีใช่ไหมคะอภัยมาเขาอยู่ปีเดียวเขาก็กลับเลย
อืม อืมโอเค
ซึ่งตอนนั้นดาเองก็ดื้อเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำดาว่าผิดหรือถูก
อืม
ดารับไปเถอะจะได้กลับบ้านเร็ว
อืมครับ
ดาก็ไม่รับเพราะว่าศาลชั้นต้นตอนแรกตัดดา18
อืม
ปี
อืม
พอตอนหลังเนี่ยดาก็ร้องเรียนไปที่ศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ให้ตั้งศาลชั้นต้นชุดใหม่ก็ตัดมากลายเป็นว่าศาลชั้นต้นชุดที่2ตัดดาแค่15
ครับ
ปี
อืม
แล้วพอดาอุทธรณ์อีกครั้งเพื่อขอลดจาก15 ปีก็ไม่ได้ก็คือยืนตามศาลชั้นต้นชุดที่2ปรากฏว่าขั้นตอนในการสู้ศาลอุทธรณ์แค่เนี้ย5 ปีครึ่ง
อืม อืม
รวม2ศาล
ครับครับ
จนมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งต้องขอ ขอบคุณคุณสิริพรชูติ กุลัง
อืม
ผอ.ทัณฑสถานหญิงกลาง
อืม
ท่านบอก ดาอย่าสู้ฎีกาเลย
อืม
ให้เด็ดขาดเถอะ
อืม
นั่นแหละถึงให้ทำให้ดามีวันนี้เร็วขึ้น
อืมครับ